ความรู้สึกมันเออเออมากเออแบบร้องไห้ไม่หยุดมันมีความรู้สึกว่าให้ไว้วางใจ และให้วางวางใจตัวเองมากๆว่าให้เชื่อว่า เราสามารถก้าวเดินไป แล้วดึงศักยภาพในตัวเองออกมาใช้ในสิ่งที่กำลังเริ่มต้นทำใหม่อย่างเต็ม
และตอนนี้ลองสำรวจความไว้วางใจตอนนี้กับตอนแรก ต่างไปยังไงบ้างคะ
มั่นใจเพิ่มขึ้นมากในการเหมือนแบบมาทำตรงมากเลยแล้วแบบมีความรู้สึกว่า ใช่ฉันทำได้แล้วเชื่อว่าทำได้ ประมาณเนี้ยมันเปิดมันเปิด heart ออกมาในเรื่องเรื่องงานเรื่องที่
ค่ะ
ขอบคุณย่าเหมียวมากเลยอะย่าเหมียวเป็นอะไรที่แบบ คิดเปิดออกมากเลยอะค่ะเจอย่าเหมียวอะเข้า session กับย่าเหมียวแล้วมีความรู้สึกว่าเอาไม่รู้เอาพลังอะไรมาจากไหนแบบมันเหมือนแบบเหมือนย่าย่าเหมียวเป็นครอบครัวอะมันเป็นความรู้สึกอย่างเงี้ยแบบ มันมันมันเหมือนเราได้เจออะแบบ เรามีความรู้สึกแบบบอกไม่ถูกเลยแบบเฮ้ยนี่เราเจอแล้วเหรอคนที่จะพาเราไปเฮ้ยเราเจอแล้วเหรอแบบอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะย่า